ทำบุญเสร็จแล้วเราก็มาเติมพลังเรื่องสุขภาพกันนะคะ มะพร้าวแก่น้ำมักจะหวาน ว้าว เกี่ยวไหมเนี่ย มะพร้าวขาดแคลนนะลูกนี้ โอ้โห เจ๊สละให้เรานะคะ ขอบคุณนะคะ ดื่มน้ำมะพร้าวเป็นสมุนไพรปรับสมดุลฤทธิ์เย็นก่อนอาหาร วันนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ปลอดสารพิษ น่าจะ 1,000,000%จากพี่พิสมัย ส้มตำผลไม้นะคะ และกับข้าวจากเจกวนอิมนะคะ ปลาแกงอะไรนะ หัวปลี แกงขี้เหล็กของโปรด และผัดบวบนะคะ ตบท้ายด้วยนี่ค่ะ <laughs> ท้าทายนี้อะไร ชัชชาบอกเคาะกล่องนะ คือนึกชื่อไม่ออกเรื่องของเรื่อง <laughs> อะไรวะ เออ นั่นแหละ ขนมเทียนแก้วนะคะ ทานด้วยกันนะคะ สดชื่นแจ่มใสมีพลังอาหารตามลำดับ ทานอาหารเป็นยาอายุวัฒนะ แข็งแรงแล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปบริจาคโลหิตช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ก่อน รักนะทุกคน